สวัสดีค่ะ เซลจ๋านะคะ พบกับรีวงรีวิว สินค้าเปิดตัวใหม่ วันนี้วันแรกโดรนการเกษตร DJI Airguard T ห้าสิบ นั่นเองวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบระหว่าง T สี่สิบ กับ T ห้าสิบ ว่าแตกต่างกันตรงไหน อันดับแรกเรามาดูกันเลยค่ะ ที่แตกต่างจุดแรกจะเป็นในเรื่องของเรดาร์ตัวนี้นะคะเรดาร์จะใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีเพิ่มมาอยู่ที่ สอง ตำแหน่งจะอยู่ที่ด้านหน้า แล้วก็อยู่ที่ด้านหลังมาดูนะคะด้านหลังจะเป็นตรงนี้เรดาร์ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการคำนวณพื้นที่ได้แบบว่าแม่นยำเลยทีเดียว และก็สามารถวาดแผนที่แบบ สาม มิติได้ถึง สามสิบสี่ ไร่ต่อ สิบ นาทีกันเลยทีเดียวค่ะและจุดต่อไปนะคะ มาดูกันจะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องที่เพิ่มมานะคะสองตำแหน่งตรงนี้จะเป็นจุดที่เพิ่มมาใหม่ และตรงนี้จะเป็นจุดเดิม เซ็นเซอร์กล้องตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการจับสิ่งกีดขวาง หรือว่าหยุดหรือหลบสิ่งกีดขวางในระยะ สองจุดห้า เมตรนั่นเองค่ะ และก็มาดูในเรื่องของตัวกล้องตรงนี้จะมีฝาครอบแบบวงกลม ช่วยในการป้องกันฝุ่นละออง หรือละอองน้ำนั่นเองนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะเพิ่มมาทั้งหมดนะคะ สี่ดวงด้วยกันช่วยเพิ่มความสว่างแน่นอนค่ะและต่อไปนะคะมาดูในเรื่องของโดรนการเกษตร DJI Airguard T ห้าสิบ ของเราจะมีทั้งหมด แปด ใบพัด แปด มอเตอร์รุ่นนี้นะคะ ในเรื่องของหัวฉีดนะคะของเราจะเป็นหัวฉีดแบบเจ็ตที่มาพร้อมคู่กับตัวโดรนจะมีทั้งหมด สอง หัวฉีด ตัวนี้นะคะจะทำงานได้เร็วสูงสุด สิบหก ลิตรต่อนาที และที่สำคัญสามารถเพิ่มหัวฉีดนะคะ รุ่นนี้ได้อีก สอง หัวฉีดในตำแหน่งตรงนี้ บินทำงานได้เร็วถึง ยี่สิบสี่ ลิตรต่อนาที ถ้าเราเพิ่มอีก สอง หัวฉีดนะคะ การพ่นจะสามารถพ่นได้รัศมีไกลสุดนะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตรค่ะ แล้วก็สามารถบินทำงานได้เร็วสูงสุดถึง สิบ เมตรต่อวินาทีกันเลยทีเดียวค่ะและเรามาดูกันนะคะ การเกษตร DJI Airguard T ห้าสิบ ของเราจะมีปั๊มเป็นปั๊มแม่เหล็กสามารถสูบฉีดน้ำได้ดี โดรนการเกษตร DJI Airguard T ห้าสิบ ของเรานะถังบรรจุอยู่ที่ สี่สิบ ลิตรนะคะ แล้วโดรนตัว ห้าสิบ ของเรานี้นะคะ สามารถต่อถังหว่านปุ๋ยได้ด้วย ถังหว่านปุ๋ยนะคะ จะบรรจุปุ๋ยเม็ดอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัม และมีรัศมีการหว่านอยู่ที่ แปด เมตรค่ะ สำหรับรีโมทนะคะของตัว ที ห้าสิบ ของเราจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ เจ็ด นิ้ว ความคมชัดเป็นระบบแบบ Ultra เอช ดี รีโมทตัวนี้สามารถวาดแผนที่แบบ สาม มิติได้ คำนวณระยะทางไปกลับได้ ส่งสัญญาณความไกลของรีโมทตัวนี้ได้อยู่ที่ สอง กิโลเมตรนะคะ เป็นไงบ้างคะ กับการรีวิวโดรนการเกษตร DJI Airguard ที ห้าสิบ สำหรับโดรนการเกษตร DJI Airguard ที ห้าสิบ ของเราราคาจะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนี้จะเป็นราคาเฉพาะตัวโดรนนะคะ ยังไม่รวมในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือแท่นชาร์จสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ศูนย์บริการคูโบต้าเพชรบูรณ์ของเราได้เลย บริการของคูโบต้าของเราสามารถผ่อนได้ระยะการผ่อนสูงสุดอยู่ที่ สอง ปี ดาวน้อยแน่นอน ท่านใดที่สนใจติดต่อมาที่คูโบต้าเพชรบูรณ์กับเซลล์ทุกท่าน หรือที่สำคัญกับเซลล์จ๋าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยกับรีวงรีวิวโดรนการเกษตร DJI Airguard ที ห้าสิบ นะคะ สวัสดีค่ะ